ครับจากคลิปที่ท่านได้รับชมไปแล้วนั้นก็ จะเป็นการทำงานของเครื่องสีข้าวขนาดจิ๋วมากๆนะครับ ซึ่งที่จริงแล้วผมไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องสีข้าวนะครับ ตัวนี้ทำขึ้นมาเพื่อ ศึกษาการทำงานของการกระเทาะแบบหินนะครับ ซึ่งผมได้ไอเดียมาจากการกระเทาะแบบลูกยางนะครับ จะเห็นว่าหน้ายางที่สัมผัสในการเฉือนเปลือกนั้นมีช่วงสั้นๆเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราใช้หินนะครับ ที่ช่วงสั้นๆเหมือนกันนะครับ มาทำการกระเทาะ ผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งผมใช้หน้ากว้างแค่ห้านิ้วนะครับ ตัวนี้ ก็ความโตของหินตัวนี้ก็อยู่ที่แปดนิ้ว หน้ากว้างห้านิ้ว ครับโดยทำการสร้างตัวแกนพอกหินขึ้นมาเองนะครับ ตัวนี้ ซึ่งจะใช้เป็นยางสองแถวนะครับ หน้ากว้างสองนิ้วสองแถวด้วยกัน เนี่ยครับจะมีชุดมือหมุนอยู่สอง สองชั้นสองแถวครับ ตรงทางเข้าออกก็จะอยู่ที่สุดท้ายของหินเลยครับ ซึ่งผลที่ได้จากการกระเทาะออกมานะครับ ในรอบเดียวนะครับ ก็ได้เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หรือจะปรับให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับ แต่ความขาวจะยังไม่ได้นะครับ ซึ่งองค์ประกอบของตัวนี้ผมก็จะทำมามีเป็นตู้สีฝัดนะครับ ง่ายๆนะครับ มาต่อเชื่อมกับระบบลมพัดลมหอยโข่งแบบนี้นะครับ และในส่วนของการเขย่าตะแกรงนะครับ ผมก็จะใช้เป็นจานหมุนแบบ ที่มีความเบี้ยวนะครับ เตะตัวลูกปืน ที่ไปเชื่อมต่อกับตัวตะแกรงนะครับ ก็จะได้เป็นระบบสั่น ก็เผื่อใครจะดูเป็นไอเดียไปก็ใช้ได้นะครับ และได้ช่วงสั้นๆของหินนะครับ ข้าวลงไปแล้วมันก็จะหมุนวนอยู่แค่รอบสองรอบก็ถึงทางออกนะครับทำให้ เอ่อไม่ต้องสิ้นเปลืองพลังงานในการเอ่อกระเทาะนะครับ ก็ไว้เป็นที่พิจารณานะครับว่าในการที่จะใช้เป็นการกระเทาะแบบ เอ่อลูกหินนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้ช่วงยาวให้เปลืองพลังงานเลยครับแค่ช่วงสั้นๆแค่ห้านิ้วนี้สามารถกระเทาะเปลือกได้เกลี้ยงได้เลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ หวังว่าจะเป็นการจุดประกายไอเดียให้กับหลายๆท่านนะครับ รวมถึงนักศึกษาที่อาจจะทำโปรเจกต์ก็ลอง ศึกษาดูนะครับ เพราะว่าไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับสำหรับการกระเทาะเปลือกข้าว ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ